มาจ้า สวัสดีจ้า มากินขนมเส้นนำกัน พาแซบพากินพาแซบกับฐานิตาจ้า มานั่งกินขนมเส้นนำกัน รอบาย พากินพาแซบกับฐานิตาจ้า มากินขนมเส้นนำกันรอบบ่ายจ้า มาเด้อ มาจ้า กินขนมเส้นแซ่บๆนำกันรอบบ่าย อืม พากินพาแซบกับฐานิตาจ้า ขอบคุณจ้าที่เขามารับชม ให้การสนับสนุนเด้อจ้าเด้อ พี่น้องจ้า นี่ก็สิเป็นเลือด เลือดกับขาไก่ ใส่ลงไป ใส่มันลงไป เลือดกับขาไก่จ้า อืมเลือดเลือดกับตีนไก่จ้ะแน่นๆโอ้กิ้ง กิ้งทำไมล่ะคะ เลือดกับตีนไก่จ้า โอ้ยกิ้งไปทำไมล่ะคะ จ้า แซ่บๆนำกัน ใส่น้ำยา อืมน้องจ้ากินขนมเส้นแซ่บๆนำกัน น้ำยาป่าจ้าโอ้โอ้ โอ้ แซ่บเลยจ้า แซ่บน้ำกันเลย ใส่ผัก นะจ้าแซ่บๆนำกัน จ้ามาขนมจีนน้ำยาป่า ผักก่อน น้ำยาป่า จ้า แซ่บๆนำกันจ้า มาจ้ามาจ้า น้ำก่อน อยู่เขาตาซะ อืมพัดลม น้ำ นี่จ้ากินน้ำกันบ้าน กินขนมเส้นน้ำกันจ้าขนมเส้นน้ำยาปลา จ้า น้ำยาปลาแซ่บน้ำกัน มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า ดำไปเนาะนะเนาะ เห็น พี่น้องก็เห็นน้ำคักมันได้ก็เป็นยังเอาไว้เดี๋ยวลุ้น จ้า อืม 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 กรอบ หนีซะ อืม <coughs> มาเด้อมาเด้อ อืม บน ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ากินซ้อนมันบ่แซ่บ อืม มาจ้ามากินขนมเส้นน้ำกันน้ำยาปลา อืม แซ่บ อืม มาจ้าแซ่บๆน้ำกัน โอ้ยสอนก็ได้ อืม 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 แซ่บ แซ่บ หาดปากหาดคอ จ้าแซ่บๆจำกัน มาเด้อมาเด้อ เลือด อืม อันนี้กันได้จ้า แซ่บๆต่อกัน